เรียนท่านวันชัยคงเกษมท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ
แห่งนี้ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับเกียรติ จากท่านทั้งหลายมาเป็นประธานเปิดงานในงานประเพณี
พิธีกรนับครับ
นะครับประสานงานกันพอสมควรนะครับปีนี้สวยงามที่สุดหนึ่งร้อยสิบปีนะครับขอบคุณทุกลำนะครับที่ให้ความร่วมมือ เรือใหญ่นะครับเรือใหญ่อย่าเพิ่งแซงเรือสกุลเราจะได้ทำการบันทึกภาพนะครับเพื่อที่จะได้แผ่บารมีให้กับหลวงปู่ปานนะครับ นะท่านใดที่ให้ความร่วมมือนะขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งทุกเรือเลยนะครับนะ นะครับให้เรือทุกลำนะครับยึดแนวเรือสีเหลืองของเจ้าหน้าที่ ยึดแนวสีส้มนะครับของเรือเทศบาลไว้นะครับอย่าให้เลยจากนี้นะครับอย่าให้เลยจากนี้เพราะว่าคลื่นเรือของท่านมีผลกระทบกับรับชมกันนะครับตอนนี้ยังไม่ได้แจกนะครับยังไม่ได้แจก ครับ ท่านจะได้ไปเตรียมตัวในการ แห่ทางรถนะครับ จะได้มีเวลาเตรียมตัวแห่ทางรถนะครับระวังนิดนึงนะครับระวังนิดนึง นะครับ นะครับเมื่อรับธงแล้วนะครับเบี่ยงซ้ายเบี่ยงสู่อย่างมากนะครับรบกวนนะครับท่านที่ได้ธงแล้ว เรียนเชิญเข้าฝั่งได้เลยนะครับ นะครับเหลือระยะครับได้รับธงแล้วนะครับเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวานะครับออกได้เลยนะครับได้รับธงแล้วเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาออกได้เลยนะครับ รบกวนดูแลสมาชิกในลำเรือของท่านด้วยนะครับ